สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมโตโรยดีโจโจวันนี้ผมจะมารีวิวจูเนอร์นะฮะ นี่ เป็นเครื่อง วัดสายหรือตั้งสายไวโอลินนะฮะ ไวโอลินผมอยู่นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะ มาดูกันฮะเดี๋ยวผมหนีบ ก่อนฮะก็หนีบแล้วฮะนี่กดค้างตรงนี้นะฮะ แล้วนี่ มันจะเลือกแบบ อันไหนก็ได้ แต่ผมเลือกแบบไวโอลินนี่ สายหนึ่งก็ อี หนึ่งนะฮะ จิ๊บให้ดูแป๊บ เดี๋ยวผมขอแบบ มันมันเพี้ยนครับผมเอาใส่ในกล่องแล้วมัน มันสั่นสะเทือนไง มันก็เลยคายไงลูกบิดผมมันเป็นแบบพลาสติกมันก็เลยคายง่ายนะฮะเดี๋ยวผมขอตั้งแป๊บนึงก็ได้แล้วครับนี่ได้แล้ว ถ้ามันได้แล้วมันจะเป็นสีเขียวนะฮะ อย่างนี้ มาดูสายสองก็เป็น A นะฮะ เอ ห้า เป็นอย่างนี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่นะฮะมันเป็น เอ สอง ผมดูผิด เนี่ย กล่องนี้นะ สายสาม ดี สามนะฮะ ดี สาม ต่อไปสายสี่สายสุดท้ายนะฮะนี่ G G สี่ ลูกบิด G ตรงนี้นะฮะนี่ ส่วน แบบ D ลูกบิดอยู่ตรงนี้ A อยู่ตรงนี้ ส่วนนี้ E ฐานเสื่อมมะเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไร เสียงมันก็เหมือนครับ เสียงมาตรฐานก็เป็นอย่างนี้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ วันนี้ บาย